ค่ะก็ย่าพากลับมาที่บ้านเรานะคะ หลังจากที่มีเรื่องของภาษีทรัมป์เนี่ยแน่นอนว่าสิ่งที่เราต้องทำเลยตอนนี้ก็คือเรื่องของการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจไทยโดยเฉพาะภาคของอุตสาหกรรมค่ะ ซึ่งเศรษฐกิจไทยนะคะ โดยเฉพาะการส่งออกที่เราส่งไปสหรัฐเนี่ยคิดเป็น 1 ใน 5 ของสินค้าที่เราส่งไปทั้งหมดก็ยังถือว่าสูงมากทีเดียวนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะพามาเจาะ 2 อุตสาหกรรมด้วยกัน ก็คืออุตสาหกรรมที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะคะแล้วก็อุตสาหกรรมยานยนต์ ซึ่งจ้างงานสูงถึง 700,000 ตำแหน่งสำหรับภาคอุตสาหกรรมไทยนะคะ ประเด็นนี้เนี่ยก็ทางด้านของรองศาสตราจารย์ ดร.อาชนันท์เกาะไพบูลย์จากคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ แสดงความเห็นเอาไว้นะคะ บอกว่าการส่งออกของไทยตอนนี้ต้องบอกว่าเผชิญกับความท้าทายสำคัญ โดยส่วนแบ่งของตลาดโลกลดลงจาก 1.4% ในปี 62 เหลือ 1.3% ในปี 66 ท่ามกลางสงครามการค้า ปัญหาเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ แล้วก็ความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกค่ะ ความท้าทายด้านเศรษฐกิจไทยที่เรากำลังเผชิญตอนนี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่า low growth trap นะคะ หรือว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจที่มันต่ำลงเรื่อยๆ แล้วก็เป็นกับดักที่ไทยเราเจออยู่ การส่งออกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญที่กระตุ้นให้เกิดการลงทุนใหม่ ซึ่งไทยเองต้องมีการปรับโครงสร้างภาคการส่งออกโดยมุ่งเน้นนะคะไปที่การสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าที่มีศักยภาพ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่เอื้อต่อการส่งออก และการกระจายตลาดเพื่อจะลดความเสี่ยง รวมถึงการเตรียมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีและตลาดโลกค่ะ ทีนี้พาไปดูใน 2 ภาคอุตสาหกรรมนะคะ ก็คือยานยนต์กับอิเล็กทรอนิกส์ที่ตอนนี้ต้องเร่งปรับตัวทางด้านของรองศาสตราจารย์ ดร.จุฑาทิพย์ จงวนิชจากคณะเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์นะคะ บอกว่า มีการวิเคราะห์ปัจจัยทั้งภายนอกแล้วก็ภายในประเทศ การกระจุกตัวของตลาดแล้วก็ไปเจาะลึก 2 คลัสเตอร์ของอุตสาหกรรม ซึ่งคิดเป็น 27% ของมูลค่าเพิ่มภาคอุตสาหกรรม แล้วก็คิดเป็น 36% ของการส่งออกรวม พร้อมทั้งการจ้างงานถึง 700,000 คนอันแรกนะคะก็คือคลัสเตอร์อิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่ ซึ่งก็มีสินค้าต้นน้ำอย่างเช่น อุปกรณ์กึ่งตัวนำพวก Integrated Circuit นะคะ รวมถึงสินค้ากลางน้ำที่เป็น Print Circuit Board แล้วก็ Print Circuit Board Assembly นะคะ พวกนี้รวมถึงอีกอย่างหนึ่งก็คือสินค้าปลายน้ำที่เราทำก็เป็นพวก Hard Disk Drive เครื่องใช้ไฟฟ้า ซึ่งคลัสเตอร์เหล่านี้เนี่ยได้รับอานิสงส์จากสงครามการค้า แล้วก็นโยบาย China Plus One ที่ทำให้มีการย้ายฐานการลงทุน แต่ว่าก็ต้องเผชิญกับความท้าทายหลายด้านเหมือนกัน ก็เลยต้องเร่งสร้างความเชื่อมโยงภายในประเทศ แล้วก็ต้องมียุทธศาสตร์ที่ชัดเจนเพื่อจะดึงดูดการลงทุนต้นน้ำให้มากขึ้น ส่วนที่2นะคะก็คือภาคยานยนต์แห่งอนาคตประกอบไปด้วย 2 กลุ่มสินค้าก็คือรถยนต์นะคะที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปภายในไฮบริดปลั๊กอินแล้วก็ไฟฟ้ารวมถึงชิ้นส่วนและส่วนประกอบคลัสเตอร์นี้เนี่ยไทยต้องบอกว่าเรายังคงรักษาความสามารถในการส่งออกได้ดี 60% เป็นรถยนต์สำเร็จรูปแล้วก็มีการส่งออกรถ HEV เพิ่มขึ้นรวมถึงมีความเชี่ยวชาญในชิ้นส่วนยานยนต์ของไทยเราทำได้ดีอยู่แล้วแต่ว่าความท้าทายที่ต้องเผชิญนะคะก็คือเรื่องของความต้องการรถยนต์ภายในประเทศที่ตอนนี้ลดลงรวมถึงการแข่งขันจากรถยนต์ไฟฟ้า ดังนั้นก็ต้องลดต้นทุนแล้วก็กฎระเบียบที่ไม่จำเป็น พร้อมทั้งพัฒนาชิ้นส่วนยานยนต์อัจฉริยะหรือว่าพวก Smart Auto Parts ให้มากขึ้นด้วยนะคะ
ครับก็เป็น2คลัสเตอร์ที่เรายังสามารถไปต่อได้แต่ต้องปรับเปลี่ยนยกระดับหรือต้อง evo กันนิดหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามแต่พอมีข่าวดีหลังจากที่หลายคนกังวลมานานก็คือเราจะพยายามวางแผนเข้าไปอยู่ใน
ค่ะ
supply chain หรือห่วงโซ่ของชิปและเซมิคอนดักเตอร์สักทีนะครับเพราะว่าคุณณัยวุฒิวงศ์โคเมศอุปนายกสมาคมการค้าอุตสาหกรรมไทยเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยบอกเลยว่าอุตสาหกรรมไมโครชิปและเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากๆในอุตสาหกรรมหลักทั่วโลกโดยเฉพาะอิเล็กทรอนิกส์และยานยนต์แต่สิ่งที่น่ากังวลที่สุดก็คือไทยเรานะครับฟังดีๆนะเป็นประเทศเดียวในภูมิภาคที่ไม่เคยมีแผนยุทธศาสตร์เซมิคอนดักเตอร์แห่งชาติมาก่อนขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านเขามีแผนชัดทั้งมาเลเซียเวียดนามสิงคโปร์เขามีมานานแล้วข่าวดีก็คือตอนนี้ทาง
ค่ะ
BOI ก็คือสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนกำลังร่างแผนยุทธศาสตร์ดังกล่าวจะเสร็จสิ้นภายในปลายปี 68 ก็คือปลายปีนี้ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าซึ่งถือเป็นสัญญาณเชิงบวกที่จะได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐอย่างเป็นรูปธรรมเราจะทุ่มทุนแล้วครับเพื่อจะเข้าไปนะครับทางใดก็ทางหนึ่งไปอยู่ในห่วงโซ่อุปทานชิปและเซมิคอนดักเตอร์ให้ได้ถามว่าเอ๊ะแนวทางการพัฒนา อุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ของไทยจะต้องทำอะไรมันจะมี 4 ส่วนหลักๆด้วยกันเล่าย่อๆนะก็คือส่วนของการออกแบบดีไซน์การผลิต wafer fab นะครับส่วนการประกอบและการทดสอบรวมไปถึง photonics ก็คืออุตสาหกรรมที่เป็นส่วนที่พูดง่ายๆว่าไทยเราพอมีความสามารถอยู่แล้วแต่อาจจะต้องมีการผลักดันนะครับให้มีความเข้มแข็งมากขึ้นแล้วก็สามารถแข่งขันกับประเทศอื่นๆที่เขาเชี่ยวชาญเรื่องนี้ได้เหมือนกันให้ได้
ค่ะนอกจากนี้นะคะอีกเรื่องหนึ่งก็คือคาดการณ์ว่าอีก10ปีเนี่ยทางด้านของผู้ผลิตจีนแล้วก็ไต้หวันอาจจะหลบเรื่องของความไม่แน่นอนเกี่ยวกับภูมิรัฐศาสตร์มาไทยสำหรับอุตสาหกรรมที่เป็นแผงวงจรพิมพ์หรือว่าพวก Print Circuit Board นะคะซึ่งความเสี่ยงตอนนี้มันเกิดขึ้นทั่วโลกนะคะก็เลยทำให้ผู้ผลิต PCB รายใหญ่จากจีนแล้วก็ไต้หวันอาจจะเริ่มย้ายฐานการผลิตมาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไทยเราเนี่ยเป็นเป้าหมายในการลงทุนช่วง3ปีที่ผ่านมานะคะมีผู้ผลิตประมาณ50บริษัทซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นบริษัทชั้นนำของโลกที่มาลงทุนในไทยอยู่ที่ราวๆ 200,000 ล้านบาทก็จะส่งผลทำให้มูลค่าการส่งออกกลุ่มนี้เติบโตขึ้นจาก 60,000 ล้านบาทเป็น 200,000 ถึง 300,000 ล้านบาทหรือว่าเพิ่มขึ้นถึง3เท่าด้วยกันนะคะก็คิดว่าสิ่งนี้มันอาจจะเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าแต่ละประเทศต้องการกระจายความเสี่ยงแล้วก็อาจจะมาที่ไทยในช่วง10ปีข้างหน้านี้ค่ะ
ขอให้จริงแล้วกันครับขอให้ถ้าเขาหลบพายุจริงๆขอให้มาไทยกลัวจะไปเวียดนามมาสิ
นั่นนะสิ
นั่นนะสิกลัวมากๆเลย
<laughs> แต่ว่าตอนนี้เราได้แต้มต่อทางภาษีเวียดนามอยู่ที่ 1% ซึ่งก็
ตั้งหนึ่งเนี่ย
ตั้ง 1% แต่ปัจจัยอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ประโยชน์เท่าไหร่
ครับ แรงงานเขาเยอะกว่าเขาใกล้ชิดจีนมากกว่าหลายเรื่องเดี๋ยวรอลุ้นกันครับถ้าแผนเราชัดนโยบายเราดี
ค่ะ
incentive เราน่าสนใจและประเทศไทยเราพร้อมโดยเฉพาะเรื่องการเมืองนะ
ค่ะ
มันก็อาจจะเป็นไปได้